เฮ้ยคิวเองวันนี้เองทำการบ้านเสร็จยังอ่ะเสร็จแล้วม่อนอ่ะ
เสร็จเหมือนกัน สวัสดีพวกเอง
สวัสดีบุ๋ม
วันนี้มาโรงเรียนสายจังเลยนะผม
อ่า เดี๋ยวเขาเอากระเป๋าไปเก็บก่อนนะเขามีเรื่องจะปรึกษาพวกเองด้วย
โอเค บุ๋มเมื่อกี้เองบอกว่ามีอะไรจะปรึกษาเหรอ
อืม คือว่าเขาอยากได้โทรศัพท์ใหม่อ่ะ แล้วทีนี้พอดีเมื่อวานได้ทุนการศึกษาจากโรงเรียนมาพอดี แต่ว่าเงินมันไม่พอ
อ๋อ
เองแนะนำงานอะไรที่หาเงินได้เร็วๆให้เขาหน่อยดิ
เองลองหาของมาขายสิ
ไม่เอาอ่ะ กว่าจะขายหมดอีกกว่าจะได้เงินอีก เขาอยากได้งานทางโซเชียลมากกว่ามันเร็วกว่าด้วย
บุ๋มเองลองเล่นพวกบาคาร่าพวกสล็อตไหมเราเห็นพี่เราเล่นนะพี่เราได้เงินเยอะมากเลยนะ
เฮ้ย ก็น่าสนใจดีนะ
มันเป็นการพนันอย่างหนึ่งเลยนะเพื่อน หาอาชีพสุจริตทำดีกว่า
มันไม่น่าเป็นอะไรหรอก มันได้เงินดีด้วย แถมไม่เหนื่อยด้วย แล้วก็การเรียนก็ไม่ได้เสียสักหน่อย มันต้องสมัครยังไงนะโฟม
เดี๋ยวเราบอกนะว่าแอปพลิเคชันไหนอ่ะ
เฮ้ยเองเขาสมัครได้แล้วเนี่ย
เฮ้ยบุ๋มลองปั่นเลยเฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะเฮ้ย
เฮ้ยได้อะได้ได้ได้วะ ผมมั่งนี่เองมั่ง
เออเออ
เฮ้ยได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้ว่ะ
อืมเล่นยังไงเนี่ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยมอนลองเล่นวะเออลองดิเฮ้ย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 ได้ว่ะได้ว่ะเฮ้ย
ร้องร้อง เฮ้ยเฮ้ยได้ ได้ได้ เฮ้ยโคตรเก่งอ่ะ
การพนันแท้
บุ๋มลองไหมบุ๋มลองบุ๋มลองไปได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะบุ๋ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยดวงดีจังอะเฮ้ยได้เงินเยอะเลย
เฮ้ยเนย เมื่อวานที่ครูเขาให้ท่องกฎลูกเสืออะเองท่องได้ยัง
ยังไม่ค่อยได้เลยอะเออ แล้วเมื่อวานเองเล่นเกมกับพวกไอโฟมเกมอะไรเหรอ
เขาไม่ได้เล่นเกมหรอก มันเป็นพวกหาเงินออนไลน์อ่ะ
สมัครให้เราบ้างดีสอนเราเล่นด้วยนะ
โอเค เนี่ยมันแอปนี้อ่ะ เองพิมพ์เลย
อ๋อ แอปนี้ใช่ไหม
เออ แต่เขาโหลดแป๊บนึง
โหลดเสร็จแล้วทำไงต่ออะ
ก็ใส่อีเมลก่อนแล้วก็กดผูกบัญชีกับบัญชีธนาคารเองอะ
เสร็จแล้ว
สมัครได้แล้วใช่ปะ
ได้แล้ว
เออเล่นพร้อมเขาเลยเนี่ย
เออ
เนี่ยเองเห็นตรงนี้ปะ
เออเห็นเห็น
กดเลยกดเลย
โอเค
ของเองได้ปะ
เอ้ยได้จริงๆด้วยอะบุ๋ม
เฮ้ย
สนุกมากๆเลย
ของเขาก็ของเขาก็ได้อะเองได้ไหม
เฮ้ยเขาได้อีกแล้ว
เฮ้ยทำไมแบบทำไมได้บ่อยจังเลยอะ
เออ
เฮ้ยคิ้วอีบุ๋มไปแล้ววะหน้ามันไม่ค่อยสบายใจเลยอะ
เออเราก็ไม่รู้อะ
เราไปถามมันนะไปดิ เอ็งเป็นไรเหรอ เห็นหน้าเอ็งเครียดๆตั้งแต่เช้าแล้ว
เป็นอะไรบอกพวกเราได้นะ ปรึกษาพวกเราได้เสมอ
คือว่าช่วงนี้เขาเล่นสล็อตไม่ได้เลยอะทุนก็ไม่เหลือเลย แล้วรวมๆเขาก็หมดตังค์ไปพันกว่าบาทแล้วอะไม่มีเงินใช้เลย
ถ้าเธอเชื่อเราตั้งแต่แรก คงไม่หมดเงินแบบนี้หรอก
เขาเองก็ไม่ทันคิดอะ
บุ๋มไม่ได้ไปขโมยเงินใครมาเล่นหรือเปล่า
เขาไม่ได้ขโมยเงินใครมาหรอก
เออดีแล้ว ถ้าเกิดขโมยอ่ะ มันผิดศีลข้อสองนะ เดี๋ยวเองจะบาป
แล้วเธอได้ไปชวนใครเล่นอีกไหม
ก็มีเนยคนเดียว เดี๋ยวต้องไปบอกให้เนยหยุดเล่นก่อน เนย เนย เองยังเล่นสล็อตอยู่หรือเปล่า
เราไม่ได้เข้าไปเล่นแล้วอ่ะ แม่บอกว่าเป็นการพนัน
ก็ดีแล้วที่เองไม่ได้เข้าไปเล่นน่ะ เพราะว่าที่เขาลงทุนไปเขาเสียไปหมดเลย ไม่ได้คืนเลย มันได้แค่ช่วงแรกๆพอพอช่วงหลังๆก็ไม่ได้อีกเลยอะ ถ้าเขาเชื่อคิวตั้งแต่วันนั้นเขาคงไม่ต้องมาเสี่ยงเงินหมดตัวแบบนี้ แต่มันก็เป็นบทเรียนอย่างหนึ่งแหละว่า ถ้าเราจะทำอะไรเราต้องศึกษาให้ดีก่อนที่จะทำ
ผู้ใดเล่นการพนันออนไลน์ มีความผิดอาญา ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน และปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท คนเล่นพนันออนไลน์ ตัวเองไม่ใช่เหยื่อ แต่เป็นผู้ทำผิดกฎหมาย